ในรัศมีของตัวปอปลาเนี่ย ก็จะเป็นจีบจีบจีบอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเป็นกลวยขึ้นมา
ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
สวัสดีครับพบกับพระแท้องค์ครูดูง่าย สไตล์สินเจริญนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสนำเหรียญของหลวงพ่อหอมวัดเปิ้ง หรือว่าวัดบางเตยกลางอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีมาฝากเพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญลำดับต้นๆของเมืองสามโคกนะครับ เป็นเนื้อเงิน รุ่นแรกสร้างไว้เมื่อปีพ.ศ. 2518 นะครับ จำนวนสร้างเนี่ย99 เหรียญนะครับ ตามตำราเขาได้บันทึกเอาไว้ว่า ตอนนั้นเปิดรับจองนะครับตามจอง เหรียญนี้ไม่ค่อยได้พบ ในท้องสนามนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่สร้างน้อย มีไม่ถึง100 เหรียญนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายองค์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูรายละเอียด เกล็ดเล็กเกล็ดน้อย เพื่อให้เพื่อนๆใช้ศึกษาประกอบกับการตัดสินใจ ที่จะสะสมเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อหอมนะครับ เพื่อนๆต้องจำใบหน้าของหลวงพ่อหอมให้แม่นนะครับ ดูแววตาครับเห็นไหมครับ แววตาเนี่ยแกะได้เสมือนจริงมากๆนะครับ เส้นเล็กเส้นน้อยเส้นขาดเส้นเกินแบบนี้ แกะได้ดีมากๆดูลักษณะของจมูก ดูนะครับเนี่ยร่องเรือริมฝีปาก สวยมากนะครับดูการแกะปาก แกะเป็นชั้นเป็นสเต็ปนะครับเนี่ยร่องของแก้ม แกะได้เนียนมากนะครับจินตนาการของช่างเนี่ย แกะได้สวยมากๆเส้นขาดเส้นเกินแบบนี้ ดูเส้นผมเห็นไหมครับ เส้นผมนี่ เป็นธรรมชาตินะครับ สวยมากๆนะครับ เส้นขาดเส้นเกินแบบนี้ แกะเหมือนมีชีวิตเลยนะครับ ดูบัวฝั่งนี้นะครับเนี่ย จะมีกลีบทับกัน แล้วเป็นพระปั๊มนะครับ มีเสี้ยนวิ่ง เห็นไหมครับเนี่ยมีเสี้ยนวิ่ง ตัวหนังสือเป็นแท่ง คมนะครับ สวยงามมากๆกนกหูที่หูนี่สวยงามนะครับ เส้นขาดเส้นเกิน ติดชัดเจนนะครับเนี่ย ลักษณะของการปั๊มและมีเสี้ยนนะครับ ตัวหนังสือแกะได้สวยงามมากนะครับ ดอกบัวข้างนี้แกะได้อ่อนช้อยนะครับ ดอกบัวด้านนี้แกะได้อ่อนช้อยนะครับ มีเส้นแบบนี้ก้านมีเส้นแตกแบบนี้นะครับ ขอบนี้เป็นแท่งเลยนะครับ ที่เห็นเป็นคราบๆอย่างนี้นี่เป็นสนิมของเงินนะครับ เส้นขาดเส้นเกินแบบนี้นะครับ ดูลูกกระเดือก ที่มีเส้นแบบนี้ การเกาบล็อกนะครับ ไหปลาร้า มีคลื่นอย่างนี้ คมๆเลยนะครับ และยิ่งเนื้อเงินเนี่ยจะคมมากเพราะว่าเนื้อเงินเนี่ยนิ่มนะครับ จีวรคมนะครับคมชัดลึก ตรงนี้เป็นโค้ดนะครับเป็นตัวปอปา ในรัศมีของตัวปอปาเนี่ย ก็จะเป็นจีบจีบจีบอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเป็นกลวยขึ้นมา ปอปาเนี่ยก็คือเป็นพระนามเดิมของท่านนะครับคือชื่อ เปลือง ศิลปีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปอปา ผมจะนะครับเนี่ยเส้นเล็กเส้นน้อยอย่างเงี้ย จะคมมากนะครับ พระจะเรียบร้อยนะครับ ปี18การทำบล็อกแบบนี้นี่ถือว่าสุดคลาสสิกนะครับ สวยมากๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูด้านหลังนะครับ พระนะครับปั๊มจากหน้ามาหลังนะครับหูจะปิ้นแบบนี้เห็นไหมครับ หูจะปิ้นแบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นสีของเงินนะครับที่เป็นสนิมแบบนี้ การแกะ ตัวอักขระขอม เป็นเส้นคมมากนะครับ ยันก็ แกะสอดกันไปสอดกันมาแบบสารตะกร้อนะครับ ความคมชัด เส้นเกินแบบนี้นะครับ เส้นเกินแบบนี้ดูได้นะครับ จำ การแกะตัวอักษรตัวอักขระให้แม่นนะครับ เป็นผ้าปั๊มใช่ไหมครับข้างๆนี่จะเป็นรัศมีออกไป ดูที่ตัวหนังสือนะครับจะปั๊มได้สวยงามมากนะครับ พระจะคม แล้วก็มีเสี้ยนวิ่งเป็นเส้นเห็นไหมครับ แกะได้สวยงามมากนะครับ เส้นแตกแบบนี้ จำได้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่ารุ่นหนึ่ง 2518 นะครับ เส้นแตกแบบนี้ อยู่ในบล็อกนะครับ แต่ขึ้นไปที่เลข2มาถึงตรงคำว่าวัดบางเลยนะครับ ขอบนี่จะขึ้นเป็นสันเลยนะครับ อย่างนี้ถือว่า ดูง่ายนะครับเป็นผิวเงินที่ดูง่ายมากนะครับเป็นสนิมเงิน ปั๊มจากหน้ามาหลังนะครับขอบก็จะปลิ้นแบบนี้ เห็นการปลิ้นเห็น เสี้ยนชัดเจนนะครับ พื้นจะตึงนะครับตัวอักขระ ขอมตัวหนังสือภาษาไทย คมชัดลึกนะครับ ปั๊มได้สวยมากๆนะครับ ดู ตัวอักขระนะครับเนี่ยเส้นแตกแบบนี้ เห็นไหมครับเส้นขาดเส้นเกินแบบนี้ ดูได้นะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูขอบข้าง พาเพื่อนๆมาดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างขอบตัดหลังปี 2500 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอดีองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อเงินนะครับ จึงทำให้มีสนิม ของเงินปกคลุมนะครับ ขอบข้างจะเป็นแบบนี้ ใครมีก็ยกขึ้นมาเทียบนะครับ อันนี้เป็นขอบตัดของหูด้านบนนะครับ จะมีเขี้ยวแบบนี้อันนี้คือจุดจ่ายตังเลยนะครับ สำหรับคนที่เป็นแล้วนะครับก็ถือว่า ได้ทบทวนนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เป็น ก็ถือว่าได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ย ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นเงินหรือเปล่าก็เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีใหม่นะครับก็นำเหรียญเนี่ยไปเทสได้เพราะว่า มีเป็นเนื้อทองแดงนะครับกระไหลเงินก็มี อย่างองค์นี้เนี่ยก็ไปเทสมาแล้วนะครับเป็นเนื้อเงินประมาณ98กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี มีความสุขในการศึกษาแล้วก็ สะสมพระเครื่องนะครับ แล้วเราค่อยพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ